ค่ะท่านผู้ชมคะเบรกนี้เป็นเบรกที่สองนะคะดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะก็ยังอยู่กับอาจารย์สมฤทธิ์แต้สุนทรไพเราะนะคะเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนและเบรกที่หนึ่งเราได้พูดคุยกันถึงในเรื่องราวของ สินค้าดีๆจาก ที พี ไอ และสาระดีๆจาก ที พี ไอ และการแจ้งตำแหน่งของดวงดาวนะคะและเดี๋ยวเบรกนี้นะคะเราไปฟังสาระดีๆนะคะจาก ที พี ไอ นะคะปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ประกาศลดราคา เพื่อส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลและลดค่าใช้จ่ายค่าขนส่งให้กับประชาชน ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ประกาศลดราคากลุ่มน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ลดราคา หนึ่ง บาทต่อลิตร และกลุ่มดีเซลลดราคา ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร โดยมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ค่ะ อันนี้ก็เป็น สาระดีๆนะคะจากที
ครับ
พี ไอ นะคะ และวันนี้เราก็มาพูดคุยกันถึงชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะ
ครับ ครับ
ว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดไตรมาสสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
มิถุนจะยังมีความเฮงความปังอย่างไร
ครับ
นะคะ เราไปฟังจากอาจารย์สมฤทธิ์แต้สุนทรไพเราะนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะต้องมารู้ก่อน
ครับ ครับ
นะคะ ท่านที่มาฟังนะคะ ในเรื่องราวของชาวราศีมิถุนเนี่ยอยากจะรู้ว่า ชาวราศีมิถุนเนี่ยเกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ครับ สำหรับคนชาวราศีมิถุนเนี่ยก็คือเกิดวัน อ่า ตั้งแต่ระหว่างวันที่ อ่า สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบหก
ค่ะ
กรกฎาคมครับของทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
ก็คือ อ่า การที่มีดาวอาทิตย์เนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีมิถุนนะครับ
ค่ะ
ส่วนลัคนาเนี่ยเราก็จะดู อ่า สัมพันธ์กับชาวราศีโดยที่ อ่า ในแต่ละราศีเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มี
ค่ะ
อ่า เวลาเกิดปุ๊บเนี่ยเรารู้ชาวราศีก็บวกเวลาเกิดไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นลัคนาของเจ้าชะตาครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบ
อ่า สิบ
สิบ
สิบห้ามิถุนา
สิบห้ามิถุนายน
ถึง สิบหก กรกฎาคมครับ
กรกฎาคมนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ท่านที่ได้มีความได้เรียนโหราศาสตร์นะคะ
ครับ
เราก็จะไปดูกันที่ดาวพระอาทิตย์
ใช่ครับ
นะคะ ในปีเกิดของท่าน หรือดูในปฏิทินร้อยปีก็ได้นะคะว่าท่านเป็นชาวราศีมิถุนหรือไม่
ครับ ใช่ครับ ครับผม
เมื่อผูกดวงออกมาแล้วจากข้อมูลวันเดือนปีเกิด
ครับ
เวลาเกิดที่แน่นอน
ครับผม
นะคะ และ
แล้วเราก็จะได้ลัคนานะครับ
สถานที่เกิด อ่าเมื่อได้ลัคนาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะรู้เรือนชะตาของตนเองนะคะ
อา ได้ถูกต้องครับ
อ่าตั้งแต่ภพค่ะ ตนุ
ครับ
นะคะ กดุมภะ
ก็ตนุกดุมภะไปเรื่อยๆเลยไปจนถึงภพวินาศนะครับก็จะรู้หลากหลายเลย
สหัชชะ อ่า ค่ะ พันธุปุตตะอริอ่า จนถึงภพวินาศนะคะก็จะมีเรื่องราวเนี่ย
ครับผม
เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำ
ครับผม
นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านรู้ดวงแล้วนะคะ
ครับ
เราก็ต้องมาเช็คลัคนามาตรวจสอบนะคะ ในเรื่องลักษณะนิสัยนะคะซึ่งเราจะดูจาก
ครับ อา
อ่า เริ่มต้นที่สัญลักษณ์ราศี
ครับผม
นะคะ ราศีมิถุนเนี่ยเป็น
อ่าสัญลักษณ์คนคู่นะครับ
สัญลักษณ์ ค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์
เป็นเพศหญิงเพศชายนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ลักษณะของ คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็น อ่า สัญลักษณ์ชายหญิงคนคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ
ค่ะ
เป็นคน อ่า มีความร่าเริงแจ่มใส ปรับตัวเข้ากับทุกๆสถานการณ์ได้โดดเด่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะเด่นของคนราศีมิถุนเนี่ยก็คือมีความสามารถในการทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนสองบุคลิกด้วย
ครับ อ่าเป็นสองบุคลิกทั้งชายและหญิงในตัวเอง
นะคะ อ่าบางบางคนนี่เอ่อมีทั้งความเป็นชายและความเป็นหญิง
ครับ
นะคะหรือราศีมิถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราศีของเพศที่สาม
อ่า
นะคะ
ทางหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นราศีเพศรถ
อ่า
นะครับผม
นะคะเป็นยังไงคะอาจารย์เพศเพศรถ
อ่าราศีเพศรถเนี่ยก็คือ อ่า มีความหลากหลายนะครับใน
อ่า
ใน ในการดำเนินชีวิต
อ่า
นะครับ
นะคะบางท่านนี่เอ่อในยุคสมัยนี้เขาก็เรียกได้ว่าเป็นเพศที่หลากหลายหรือ แอล จี บี ทีอะไรเหล่านี้นะคะก็
ครับ ครับ
เรียกว่าชาวที่เป็นเอ่อหลากหลายเพศ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะมาเกิดที่ราศีมิถุนหรือเป็นลัคนาราศีมิถุนด้วย
อาส่วนใหญ่ อาครับผม
นะคะซึ่งก็เป็นสถิติที่ไม่น่าเชื่อนะคะอาจารย์ว่า
ครับผม
โหราศาสตร์เนี่ยจะให้ความแม่นยำด้วยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสัญลักษณ์ราศีไปแล้วนะคะเป็นสองบุคลิกนะคะในเรื่องดาวประจำตัว
ครับ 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 ครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ
ดาวประจำตัวก็คือเป็นดาวพระพุธ
ค่ะ
นะครับ ดาวพระพุธก็คือเจรจาอ่อนหวานทายพุธ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่ชอบที่จะเรียนรู้ชอบที่จะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ศึกษากับคนรอบๆตัวนะครับ เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ เข้ากับคนได้ง่าย แล้วก็ อ่า ปรับตัวเข้ากับทุกๆสถานการณ์ได้เด่นนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นความโดดเด่นของดาวพระพุธนะคะในเรื่องการปรับตัว
ครับ อา การปรับตัว
การเจรจาการสื่อสาร
อ่าการสื่อสารการเจรจา
นะคะเป็นผู้มีวาทศิลป์
นะครับ ครับผม
นะคะแล้วก็พออยู่ในราศีธาตุลม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุลมมิถุนนะคะเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ อ่า เป็นลมชั้นสามนะครับ
ค่ะ
ลักษณะชั้นสามเนี่ยก็เป็นอุภยราศีนะครับ ความหมายก็คือสามารถเป็นได้ทั้งรุนแรงฉับพลันก็ได้ หรือว่านิ่งๆไปตามธรรมชาติได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนราศีมิถุนหรือชาวราศีมิถุนเนี่ยมักจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงหรือมีเรื่องผกผันอยู่ หาความแน่นอนไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นดาวพระพุธเนี่ยเขาก็จะโดดเด่นในการเรียนรู้การปรับตัวกับทุกๆสถานการณ์ได้ดี
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดดเด่นในเรื่องการปรับตัวการเข้าสังคม
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ทำอะไรนี่คิดเร็วคิดเร็ว
อาคิดเร็วทำเร็ว
ทำเร็วแล้วก็คิดวนอยู่ตลอด
อา ครับผม
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยภพที่สามราศีมิถุนเนี่ยเป็นภพที่สามของดวงเมืองและดวงโลก
ครับ
ก็ไปสัมพันธ์กันในเรื่อง
อ่าเกี่ยวข้องกับสังคม
สัจจะ นะคะสังคมนะคะ
อ่า การเข้าสังคม การ อ่า อยู่กันเป็นหมู่คณะ
การติดต่อการประสานงานอะไรต่างๆนะคะคนมิถุน
นะครับ การติดต่อ ครับ
นะคะก็จะเป็นคนที่เด่นใน
เก่งในการเข้าสังคมการปฏิสัมพันธ์กับสังคม
อ่า
แล้วก็เป็นคนชอบที่จะอยู่กับคนหมู่มากนะครับผม
อ่า นะคะค่ะฉะนั้นเนี่ยดาวพระพุธในวันนี้
ครับ
นะคะโคจรนะคะอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแมงป่อง
แมงป่องนะครับ
นะคะเป็นราศีพิจิกนะคะ
เป็นราศีพิจิกก็คือเป็นภพอริ
ค่ะ
นะครับผม
เป็นยังไงคะช่วงนี้คนมิถุน
อ่า บริบทณช่วงนี้ของคนชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องไปจัดการคอยแก้ปัญหา เพราะเนื่องจากว่าในวันนี้อ่าเขามีดาวที่อยู่ร่วมด้วยก็คือดาวพระจันทร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งดาวพระจันทร์กับดาวพระพุธเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะโดดเด่นในการจัดการการบริหารในการสื่อสารการพูดคุยเพื่อแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นบริบทในช่วงนี้ของคนชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีเนี่ยมักจะมีบทบาทในการประนีประนอมออมชอมเพื่อที่จะ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาซะส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นในด้านดี
ครับในด้านดีครับ
นะคะแต่ในด้านที่ต้องระวังนะคะอาจารย์พุธตกอริ
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ยังต้องระมัดระวัง
อ่า เกี่ยวกับการคำพูดคำจานะครับหรือการสื่อสารไปแล้วอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ด้วย
คำพูดนะคะ อ่าอันนี้ก็ต้องระมัดระวังคือเราต้องทายทั้งต้องระวัง
นะครับ ครับ ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสียด้วยนะครับ
ทั้งด้านดีอ่าแต่สุดท้ายเนี่ยพอมีดาวจันทร์มาร่วม
ครับ
นะคะก็อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย
ครับ
แก้ปัญหาแล้วก็ผ่านไปได้เพราะว่า
ได้ ได้
ผลของดาวคู่มิตรนะคะ
ครับ
จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมิถุนหรือราศีมิถุนเองเนี่ย
คู่พุธนงเยาว์ ครับผม ครับ
ก็ยังสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ระมัดระวังพอมาเรารู้พอเรามาฟังดวงดาวเรารู้ดวงดาวเนี่ยเราก็จะเกิดความระมัดระวัง
ครับ ครับ ครับ
นะคะยั้งคิด
อาครับ
นะคะซึ่งดาวพุธณขณะนี้ยังโคจรปกติอยู่นะคะอาจารย์แต่เดี๋ยวดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรไม่ปกติ
ครับ ครับ
นะคะเริ่มต้นเนี่ยพักองศาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ครับ
วันนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะอีก
ครับ อีกไม่กี่วันครับผม
อีกสี่วัน นะคะดาวพระพุธเนี่ยจะพักองศาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ
ครับ
และพักข้ามราศีไปที่ราศีตุลนะคะในวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ครับ
นะคะและโคจรนะคะเดินหน้านะคะวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ครับ
นะคะแล้วก็ยกกลับมาที่ราศีพิจิกเนี่ยวันที่ เจ็ด ธันวาคม
ครับ
เพราะฉะนั้นในระยะเวลาที่ดาวพระพุธโคจรถอยหลัง
ครับ
นะคะกลับไปที่และถอยหลังและกลับไปที่ภพปุตตะ
ครับ
ต้องระมัดระวังอะไรบ้างคะ
อ่า ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการ อ่า สื่อสารการพูดคุยนะครับ หรืออาจจะต้องมีการ ยั้งคิดในการที่จะนำเสนอหรือการพูดคุยเพราะเนื่องจากว่าภพปุตตะเนี่ยก็เป็นภพเกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะฉะนั้นในการสื่อสารเนี่ยเนื่องจากว่าดาวประจำตัวเดินพักเนี่ยมันก็เกิด
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าถอยหลัง
ค่ะ
พูดเกี่ยวกับความรู้การเจรจาเพราะฉะนั้นการสื่อสารอาจจะต้องอ่าตรึกตรองไตร่ตรองในการที่จะพูดคุยนะครับก็จะจะช่วยแก้ปัญหาได้แต่ถ้าอ่าเราพูดไปเลยอะไรเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอนะคะ หลังวันที่ เอ่อ
อ่าช่วงธันวาใช่ไหมเจ็ดธันวา
ค่ะ ถ้าเดือนหน้าเนี่ย ดาวเดือนหน้าเนี่ย หลังวันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ
ครับ ครับ
แต่ยกกลับที่ราศีพิจิกก็เข้าภพอริหลังเอ่อ
ครับ ครับ
ก็คือวันที่ เจ็ด ธันวาคม
ครับ
นะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยโคจรเนี่ยวิปริต
อ่าช่วงนี้เดินอ่าเดินผิดปกติบ่อย
มากกว่าทุกๆดาว บ่อยนะคะ
นะครับบ่อย
ในหนึ่งปีเนี่ยพระพุธโคจรวิปริตเนี่ยประมาณถึง
โอ้หลายรอบเลย <chuckles> ครับผม
สามครั้งนะคะเป็น อ่า บางปีเนี่ยถึงสี่ครั้งนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสามครั้งนะคะครั้งหนึ่งก็ห่างกันประมาณสี่เดือน
ครับ ครับ ครับ
สี่เดือนนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะโคจรวิปริตเนี่ยใช้เวลา
เอ่อ
ยี่สิบเอ็ด วัน
ครับประมาณ
นะคะอ่า ประมาณนั้นอาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยอ่า
นิดหน่อย
นะคะ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนมิถุนต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดการเจรจาเป็นหลัก
ครับอาจจะต้องมีการตรึกตรองอ่าอ่าวางแผนในการที่จะพูดอะไรต้องเตรียมการไว้ก่อน
นะคะเพราะว่า วางแผน ค่ะแล้วดาวพระพุธเองเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอีกด้วย
นะครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดการเจรจาสิ่งที่ต้องระมัดระวังกับคนใกล้ตัวที่สุดคือ
อ่าคนในครอบครัว
คนในครอบครัว
ครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องภาระหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ก็จะมีผลได้ด้วยนะครับ
นะคะญาติพันธุ มีผลด้วยนะคะ ในเรื่องบ้านรถเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ
อา ครับ
ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ หลัง สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปแล้ว
ครับ
ถึงจะเรียกว่าค่อยๆดีขึ้น
อ่าถึงจะอ่าอ่าก็คือเข้าสู่โหมดปกตินะครับ
อ่า นะคะ อันนี้ก็เป็นลีลาการโคจรของดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะหรือดาวตนุรักษ์ของคนลัคนาราศีมิถุน
ครับ ครับ
และเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะค่ะ
ครับผม
เรามาดูดาวองค์ต่อไปที่เรียกว่าให้คุณกับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ
ครับ
ซึ่งเพิ่งยกย้ายนะคะ ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ อา
หลังวันที่สองที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ครับผม
อาจารย์ดาวอะไรคะ
อ่าก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ
ค่ะ ทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีโคจรนะคะ
ครับ
อยู่ที่ภพ
อ่าพบกระดุมพระ
กระดุม กระดุมพระ
อ่าในหลักโหราศาสตร์เนี่ยเราเรียกว่าเป็นคุรุพาหะนะครับเพราะว่าคุรุพาหะเนี่ยก็คืออ่าคนชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเขาจะมีอ่าโอกาสดีๆหรือจังหวะดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะเนื่องจากพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งโอกาส
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาตรฐานตรงนี้
อ่าเป็นอุดด้วย
เป็นอุด
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานเนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยนะคะสูงสุดนะคะ
ใช่สูงส่ง สูงสุด
ก็คือเป็นอุด
อา เป็นอุด
ต่ำสุดก็คือเป็นเป็นนิจนะคะมีทั้งอตินิจก็ต่ำลงไปอีก
ต่ำสุดก็เป็นนิจ ครับผม ครับ อาครับผม
ส่วนอุดเนี่ยมีทั้งบรมอุด
อา
มหาอุด
อา ครับผม
นะคะค่ะ แต่ขณะนี้เนี่ยเป็นอุดนะคะเป็นอุดอยู่นะคะ
เป็นอุดครับ
อยู่ภพกระดุมพระ
ภพกดุมภะ
มาจากสองเจ้าเรือนค่ะอาจารย์
ครับอ่า
มาจาก
มาจากเจ้าเรือนกัมมะ หนึ่ง กับเจ้าเรือนปัตตนิ หนึ่ง นะครับ แสดงว่าคนคนนี้
ค่ะ
อ่า ชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ลักษณะการทำงานหรือการปฏิสัมพันธ์หรือ อ่า คู่ค้าหุ้นส่วนช่วงนี้จะเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็มีลักษณะงานที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่บริบทส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการประนีประนอมแก้ปัญหาซะส่วนใหญ่สำหรับคนชาวราศีมิถุนกับลัคนาราศีมิถุนครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่อง ในเรื่องงานกัมมะ
ครับ
และในเรื่องคู่หุ้นส่วน
ครับ ครับ
คู่ค้า คู่ร่วมงาน คู่สัญญานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะได้คู่สัญญาใหม่ๆ
อา ครับ แล้วก็เป็น
ชักนำ
เป็นคู่สัญญาหรือลักษณะงานที่ดูโดดเด่นด้วยนะครับเพราะคุณภาพเขาเป็นอุด
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเงินการทอง
นะครับ
เมื่อมีดาวดีๆ ดาวใหญ่ มาตรฐานดีเนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ อ่า ก็เกี่ยว อ่า เนื่องจากว่ากัมมะกดุมภะเนี่ยเป็นอุด เพราะฉะนั้นก็จะได้มูลค่าเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ได้มูลค่ามาก หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคู่สัญญาที่มีมากมายเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมี เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาเจ้านายผู้ใหญ่นะคะเรียกว่ามีโบนัส
ครับ ครับ
มีเอ่อให้โอกาสดีๆให้โปรเจกต์ใหญ่นะคะ
อา หรือให้โอกาสดีๆ ให้พรอเจกต์ดีๆครับผม ครับ
อ่า ส่วนใหญ่คนลัคนาราศีมิถุนหลายๆท่านเนี่ยเป็น
ครับ
เขาเรียก เขาเรียกว่าเป็นนักขายเป็นเซลล์
อาเป็นนักขาย เป็นเซลส์นะครับหรือ
นะคะ
อ่า บางคนทำงานประจำก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการทำกับหลายๆกลุ่มนะครับ เช่นเป็นเลขานุการอ่า
ค่ะ
หรือ อ่า ถ้าเป็นบริบทอย่างอื่นก็อาจจะเป็นนักการขายนักการทูตอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ยอดทะลุพุ่งเป้า
ครับผม
นะคะเรียกว่าทะลุยอดนะคะเรียก
ครับ
เรียกว่ามี
ช่วงนี้นี่ก็คือหาได้เป็นกอบเป็นกำ
มีความสำเร็จ อ่า นะคะก็ต้องแสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีมิถุนด้วยนะคะ
อา ครับ
ซึ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรนำหน้าลัคนา
ครับ
นะคะ เรียกว่าเป็นสุญญาพาหะนะคะท่านบางท่านเนี่ยได้ใช้วิชาการ
ครับ ครับ ใช้ความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะครับ
นะคะ อ่า
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนด้วย
มาทำ อ่านะคะ
นะครับ
ค่ะ ก็มา มา เอ่อ เรียกว่าส่งเสริมในเรื่องอาชีพการงานของท่าน
ครับ
ได้โดดเด่นขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะ ดาวพฤหัสบดีเองเนี่ยก็มีการโคจรไม่ปกติเช่นกัน
ครับ
นะคะ เอ่อ จะเริ่มนะคะ โคจรพักถอยหลังนะคะ ที่ราศีกรกฎนะคะ ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้
ครับ
นะคะ และนะคะ พักข้ามราศีไปที่ราศีมิถุนนะคะ
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรกลับไป
ครับ
ทับลัคนา
ครับ
ก็ยัง ยังให้ผลดีอยู่
ก็ยังให้คุณครับ เพราะเนื่องจากว่าการที่ในดวงชะตาใครก็ตามที่มีดาวพฤหัสทับลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าได้โกมุตเกณฑ์นะครับความหมายก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อ่า บุคคลคนนั้นจะมีศักยภาพมีความรู้ความสามารถโดดเด่น เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนเนี่ยหลังวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาไปแล้วเนี่ยก็ยังดูโดดเด่นมีศักยภาพมีความรู้ความสามารถไปจนถึงเกือบกลางปีหน้าด้วยเลย
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะโคจรนะคะ
นะครับผม
เมื่อโคจรเข้าไปทับลัคนาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
ครับ
นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ ครับผม
แล้วก็ยกกลับเข้ามาที่ราศีกรกฎ
ครับ
นะคะ อยู่ยาวไปจนถึงในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ค่ะ ก็ยังมีเวลานะคะที่
ครับก็ชาวราศีมิถุนก็ดีต่อเนื่อง
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะยกเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะในวันที่
นะครับดีต่อเนื่อง ครับ
ยี่สิบ ตุลาคม เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกที
ครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมิถุนเนี่ยเป็นอันดับต้นๆในเรื่องของดาวคุ้มโทษคุ้มภัย
ได้ครับ อา ครับผม
ที่ ที่ส่งเสริมดวงชะตา
ครับผม
นะคะ อาจารย์ อาจารย์ถือว่าให้ ให้คะแนนเนี่ยเป็นอันดับ อันดับ
อ่าก็ต้นๆเลยก็คืออ่า
ที่หนึ่งเลยไหมคะต้นๆเลยเนาะ นะคะ
อ่า ราศีที่เด่นที่สุดณตอนนี้เนี่ยก็คือราศีพฤษภนะครับรองมาก็จะเป็นมิถุนเนี่ยแหละครับ
พฤษภนะคะ มิถุนนะคะก็เรียกว่า
ครับ
แข่งกัน แข่งกันอยู่นิดนึง ถ้าพฤษภเนี่ยไม่มีดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ
<chuckles>
โอ้โหเรียกว่าทะลุทะลุเลยนะคะค่ะ
ครับ โอ้แจ่มเลย ครับผม
ก็แสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีมิถุน ชาวราศีมิถุนด้วยนะคะ
ครับ
ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ ก็ให้คุณในเรื่องผู้เจ้านายผู้ใหญ่การอุปถัมภ์
อาแล้วก็เกี่ยวกับการทำงานนะครับ
อะไรต่างๆ เกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็บางท่าน
การได้รับการร่วมไม้ร่วมมือนะครับ
ได้คู่ดีได้มีโอกาสที่จะลงเอยแต่งงานด้วยนะคะ
ครับผม อา นะครับ
แต่เดี๋ยวเรามาฟังดาวบาปเคราะห์ใหญ่กันบ้างนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ทำอิทธิพลกับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ แต่จะทำอิทธิพลอย่างไร
ครับ
นะคะ อาจารย์มีทั้งสององค์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเบรกหน้านะคะ เดี๋ยวเบรกนี้เราพักสักครู่ค่ะ
ครับ